เอ้ยนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวกินเบอร์7 พามพามสวัสดีครับ ผมโอมครับ
ใช่ครับ
channel ผมนะครับ ก็มักจะมีคนบอกอยู่เสมอนะครับ ว่าเขม่าเนี่ยเป็นแมวนำโชคสำหรับผมนะครับ คือเหมือนแบบว่า channel ผมเนี่ย คนรู้จักเพราะว่าเขม่านะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่จริงครับก็รีวิวหนังด้วย
จริงค่ะ เขม่า Channel
<laughs> ก็มีรวมๆกันนะครับ แต่ก็คือใครๆก็บอกนะว่าแมวตัวนี้จะนำโชคมาให้ผมนะครับ
<laughs>
วันนี้ผมก็เลยจะให้เขม่ามาลองใบ้หวยให้ผมนะครับผมโดยการที่จะเอาขนมเนี่ย
ค่ะ
แต่ละเม็ดเนี่ยไปวางไว้บนตัวเลขนะครับ แล้วก็ดูว่าเหมาจะกินตัวเลขไหนก่อนนะครับผม
ครับ
ลองดูว่าเขม่าจะให้โชคกับผมจริงหรือเปล่า ไปดูกันครับ ออกมาแล้วครับเขม่า เขม่าของทุกคน เล่นกล้องเหรอ
ไม่มันได้กลิ่นเขาเปิดอาหารเม็ด
เขม่าไปแล้วครับ แมวนำโชคของผม <laughs> ไม่กิน ไม่หิวเหรอ นู่น นู่นนู่นของกินอยู่นู่น ยังงับนิ้วเหรอ ร้องด้วย นี่ครับมาแล้วครับ ต้องบังคับ
อะไรนะ
เอาเลยครับ ปล่อยเลยครับ กินเบอร์0ก่อน
บอกแล้วกินอันกัน
กินเบอร์0ก่อนนะครับ แล้วก็กินเบอร์6เอ้ย นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวกินเบอร์7โอเค
กินได้
เขม่าไม่เรียกเลยเหรอ นี่ไงมันกินเลี้ยงแล้ว นี่นี่นี่ ไม่กินแล้ว อันนี้ครับ เหมากินจาก0671นะครับผม ถ้าคำตีได้ว่าอะไรครับ
อะ
อะไรมันจะฮาอะไรขนาดนั้น ฮาจมูกแดง
ก็บอกแล้วว่ามันจะกินเลี้ยงจากใกล้ไปไกล
เอา มันเห็นว่าตัวเลขนี้น่ากิน
067ค่ะ ฟันธง
รอดูนะครับงวดหน้า
ครับ
ครับนี่คือเขม่าแมวใบหวยนะครับผม ก็ลองมาดูกันว่าเบอร์0671นะครับ จะออกหรือเปล่า
ใช่
หรือว่าเขม่าแค่กินอาหารที่อยู่ใกล้ๆตัวเท่านั้นเองเรียงกันไป
น่าจะใช่
สำหรับใครที่จะซื้อตามนะครับ ถ้าผิดหรือถูกผมก็ ไม่ขอมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็อยากซื้อเองก็
ผมก็ไม่เกี่ยวครับ
ลองดูครับผมไม่เกี่ยวนะครับ
ผมก็ไม่เกี่ยวครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
เอามาใกล้ๆเขม่า
ไม่ได้สนับสนุนการเล่นหวยนะครับ
ถ้าไม่ถูกอย่ามาว่าผมนะครับ
ครับ
ผมไม่รู้เรื่อง
แต่ซื้อขนมมาฝากผมก็ได้นะครับ
ผมไม่รู้เรื่อง
แต่ซื้อขนมมาฝากผมได้ครับ
<laughs> ได้ครับ
ส่วนเทปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับเขม่า
ได้ครับ
พ่อหมอ
0761
เขม่าไปแล้วครับ
0761
พ่อหมอ
พอละ